หนึ่งสองสาม สวัสดีค่ะ อยู่ในช่อง MingPailin นะคะทุกคน เย้ เทคนิคการสอบเข้าประสบการณ์สอบวิชาที่สอบสื่ออะไรในการติวสอบไหมพิเศษมาไหม
สนใจทางวิทย์คณิตแล้วก็แซมเนี่ยวิทย์คณิตแต่แค่มันจะอัปเกรดกว่า
รอบแรกหมิงติดตัวสำรอง วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึง topic ที่ใครหลาย ๆ คนแบบ request มาเยอะมาก ๆ แล้วก็อยากรู้มาก ๆ เกี่ยวกับพวกเทคนิคการสอบเข้าสาธิตมบูนะคะ หรือว่าประสบการณ์สอบวิชาที่สอบสอบยากไหมมีหนังสืออะไรมีเคล็ดลับยังไง ทั้งหมดเลยนะคะ โอเค แล้ววันนี้ก็มีเพื่อนมาด้วย
ชื่อเนนะคะ มาจากสาธิตมบูม.4 อยู่สายวิทย์คณิตค่ะ
แล้วอีกรอบนะคะ เราอยู่สาธิตมบูนะคะ ฝั่ง IEP สายวิทย์คณิตค่ะม.4 เหมือนกัน โอเคค่ะ เดี๋ยวก่อนจะเริ่มนะคะ เราจะบอกทุกคนก่อนว่ามันจะมีทั้งหมด 5 part นะคะ ก็คือส่วนของเราเนี่ย ตั้งแต่เราก่อนสอบนะคะ ตอนสอบเตรียมตัวสอบ หลังสอบ แล้วก็มี trick ส่วนตัวแบบส่วนตัวส่วนตัวเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูตอนไหนเป็นพิเศษ หรือว่าย้อนกลับไปดูก็สามารถกดที่แบบตรงคำอธิบายด้านล่างได้นะคะ มันก็จะแบบมีส่วนให้เลือกได้ แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวจะเป็นส่วนของเนนะคะ เนเรียนอยู่สายวิทย์คณิตก็เดี๋ยวจะให้เนพูดถึงเรื่อง
วิทย์คณิตแตกต่างยังไงกับแซมที่เป็นวิทย์คณิตเหมือนกัน แต่แค่มันจะอัปเกรดกว่า แล้วก็ trick หรือว่าวิธีการเรียนในวิทย์คณิตค่ะ ของสาธิตมบู
ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าใครสงสัยเรื่องแบบ เอ๊ะ สังคมเป็นยังไง เรียนดีไหมอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวก็ให้เนเป็นคนตอบนะคะ
ได้เลย
ส่วนที่หนึ่ง เรื่องก่อนสอบนะคะ เราสอบเข้ามาตอนม.1 ค่ะทุกคน ตอนม.1 นะคะ อะไร
สอบวิชาอะไรบ้าง
ใช่ สอบวิชาอะไรบ้าง ตอนม.1 นะคะ มันจะมีให้เลือกสอบอยู่ก็คือสอบแบบทั่วไปกับสอบลิฟกับแซมนะคะ ลิฟกับแซมจะสอบด้วยกัน เราก็เลยจะเลือกได้แค่หนึ่งอย่างนะคะ ซึ่งตอนที่เราสอบแค่ลิฟอย่างเดียว เพราะว่าไม่ได้คิดว่าจะมาเรียน คิดว่าจะไปที่อื่นไง สอง ตอนสอบนะคะ ถ้าเกิดถามว่าใช้หนังสืออะไรในการติวสอบไหม หรือว่าไปเรียนพิเศษมาไหมนะคะ ก็คือ ไม่ได้เรียนเลย แล้วก็ส่วนหนังสือนะคะ เดี๋ยวเราจะ หนังสือของ Think Beyond นะคะ ก็คือเป็นเล่มเดียวที่อ่านจริงๆนะทุกคน คือแบบเล่มเดียวเลยแล้วก็
จริงเหรอ เล่มเดียวเลยเหรอ
จริง เล่มเดียว
ติงบียอนอะนะ
จริง
โอ้
เขาเก่งไงตอนนั้นอะ <laughs> นั่นแหละค่ะทุกคน ช่วงที่สอบนะคะ ตอนสอบเราสอบของลิฟอย่างเดียวนะคะ อีกทีหนึ่งก็คือเราจะสอบ 5 วิชานะ ซึ่งถ้าเกิดว่าสอบทั่วไปหรือสอบแซม หรือสอบลิฟก็จะมีวิชาสอบที่ไม่เหมือนกัน ซึ่งเขาก็จะบอกอยู่ที่ตรงหน้าเพจโรงเรียน ใช่ เวลาที่เราไปสมัครสอบนี้เขาก็จะบอก ซึ่งเราสอบ 5 วิชาวิทย์คณิตสังคมอังกฤษ แล้วก็อะไรอีกวะ วิทย์คณิต
วิทย์คณิตสังคมอังกฤษ
คณิตสังคมอังกฤษ5วิชาสามัญ4 วิชาเหรอ
ไทยอ่ะ
ไทยใช่
อ๋อ
ลืมไทย ตอนที่สอบนะคะ แต่ละวิชาเนี่ย เขาจะให้กระดาษเป็นปึ้งเลย แบบ
หรอ
ให้ทีเดียวอ่ะ5วิชาเลย แล้วเขาก็จะมีเวลาให้จำไม่ได้ว่า3หรือ4ชั่วโมงสักอย่างนึง สิ่งที่เราต้องทำก็คือจัดการเวลาสอบเอง ใช่ค่ะ เด็กป.6 อย่างเราต้องจัดการเวลาสอบเองจำไม่ได้
กี่ชั่วโมง เนี่ยเป็นปึ้งเลยเหรอโคตรโอ้โหถ้าเป็นนี้สอบแบบหมดกำลังใจตั้งแต่เห็นปึ้งละ
นานแล้ว <laughs> ก็ติดนาฬิกาไปด้วยก็ดีนะคะ ถ้าเกิดใครไม่ใส่นาฬิกาต้องติดแน่ๆ แล้วก็ตอนที่เราสอบนะคะ อันนี้คือประสบการณ์ส่วนตัวนะ ตอนที่เข้าไปสอบอะ เราให้เวลากับคณิตศาสตร์เยอะไป มันเลยทำให้ คณิตอะให้เวลาเยอะมาก เพราะมันมีคำนวณเยอะ แต่ว่าคำนวณมันไม่ได้ไปคำนวณยาก เพราะว่าเราสอบเข้าม.1 ไง มันก็จะอาจจะแบบเป็นป.4 ถึง 6 อย่างเงี้ย วิทย์คณิตสังคม สังคมเนี่ยจะออกรอบด้านเยอะมากๆ เราเลยแบบว่ามั่วไปเยอะ อันนี้ของเราเอง ส่วนวิชาอังกฤษคือวิชาสุดท้ายที่เราทำนะคะ ซึ่งปั่นเลย ปั่นแบบพรืดอะ ใช่ เพราะว่ามันเหลือเวลาน้อยแล้วนะคะ ตอนนั้น ซึ่งวิชาอังกฤษนะคะ ที่จะสอบก็คือแบบปกติเลย ที่มันจะมี error มีแบบ passage แล้วก็มี grammar นะคะ 3อย่างนี้ก็คือเป็นเบสิกของการสอบอิงเนาะ 3 หลังสอบนะคะ พอสอบจบวันนั้น โอเค ยกเขาออกจากอกเลยโคตรโล่งอะ แล้วทีนี้เขาก็จะมีระยะเวลาให้รอนั่นแหละ เราว่า เอ๊ะ เราสอบติดหรือเปล่า อะไรอย่างนี้ ซึ่งพอผลประกาศออกมาแล้ว รอบแรกหมิงติดตัวสำรองอันดับที่9 เขารับ5คนนะที่เป็นตัวหลักอะ
หรอ
แล้วเขาให้ตัวสำรองเยอะโคตรอะหมิงอยู่อันดับที่9อะของตัวสำรองอะก็จะเห็นได้ว่าไม่ได้เรียนเก่งขนาดนั้น ด้วยความที่นักเรียนที่เขาแบบได้หรือว่าตัวสำรองอันดับอื่นๆนะไม่ได้ตอบรับที่จะเข้ามาเรียนนะคะ เราก็เลยแบบรอรอรอไปเรื่อยๆ ประมาณแบบจำไม่ได้แต่คงไม่ถึงเดือนหรอก แล้วเขาก็มีรอบรายงานตัวเยอะๆๆๆไปจนมาถึงของเราเขาบอกว่า แบบเราสามารถเข้าเรียนได้นะ อันดับมันถึงนะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เลยเข้ามาเรียน แล้วตอนนั้นก็คือแบบ แม่มาบอกหมิง ครูคนนี้โทรมาจากสาธิต บอกว่าเข้าเรียนได้จะไปเรียนไหม
โอ้โห
โอ้ฉันก็กรี๊ดเลยสิ <laughs> 4 ทริคส่วนตัวนะคะ ทริคส่วนตัวแบบส่วนตัวส่วนตัวแล้วก็จะอิงแบบไสยศาสตร์นิดนึง ถ้าเกิดว่าใครเชื่อหรือไม่เชื่อก็ต้องใช้วิจารณญาณของตัวเองแล้วแต่ละกันเนาะ ทุกครั้งที่ หมิงสวดมนต์นะคะหมิงก็จะขอพรบอกว่าขอให้หนูติดโรงเรียนสาธิตพิบูลบำเพ็ญนะคะ
อืม
แล้วก็จะขอพรทุกรอบแบบกล้าพูดเลยว่าทุกรอบอะแบบพูดเร็วๆแล้วก็แบบไหว้ต่อ นั่นแหละแบบเขาเรียกว่าไงพลังโฟกัสอะทุกคนเคยรู้จักปะ รู้จักเธอรู้จักไหม
ไม่รู้
จริงดิเราโฟกัสอะไรอะเราจะดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาหาเรา
โอเคก็ได้
ควรรู้จักนะโอเคค่ะแล้วก็จบช่วงประสบการณ์สอบไปแล้วนะคะเดี๋ยวซึ่งตอนต่อไปนี้ก็จะเป็นช่วงนี้เล่าเกี่ยวกับ ห้องวิทย์คณิตต่างๆ
ค่ะนี่นะคะก็คืออยู่ตอนมต้นน่ะอยู่ลิฟมาก่อนก็คือเป็นสายภาษาก็คืออยู่ห้องเดียวกับหมิงแล้วพอต่อมามปลายก็พาไปวิทย์คณิต ก็ถามว่าถ้าอยู่มต้นแล้วอ่ะถ้าเกิดเกรดเราถึงอ่ะเราก็สามารถเข้าสายธรรมดาได้เลยก็พวกวิทย์คณิตศิลป์สังคมศิลป์ภาษาแต่ถ้าเกิดต้องการที่จะเข้าลิฟหรือแซมก็ต้องมีเกรดที่มากขึ้นเป็นธรรมดา
อืม
ก็จะ อันนี้ไม่ได้สอบเข้า
เดี๋ยวนะ มันเป็นโควต้านักเรียนเก่า
ใช่โควต้านักเรียนเก่า
ใช่ใช่เราไม่ต้องสอบค่ะถ้าเกิดเป็นนักเรียนเก่า
ใช่แต่ถ้าเกิดเป็นโรงเรียนอื่นมาต้องสอบเข้านะไม่ใช่ว่าเกรดถึงแล้วเข้าได้เลยต้องสอบเข้าถามว่าสอบเข้าเนี่ยไปถามเพื่อนใหม่มาว่าสอบวิชาอะไรบ้างเขาก็บอกว่าสอบอยู่แค่3วิชาของวิทย์คณิตนะคะก็คือมีวิชา วิทย์คณิตแล้วก็อังกฤษ
อ่าไม่เหมือนของเราเราต้องสอบตั้ง5วิชาแต่แต่ละสายก็จะมีวิชาที่สอบไม่เหมือนกัน
สอบ 3วิชา เห็นเพื่อนบอกว่าในข้อสอบนั้นก็คือเป็นความรู้ของม.ต้นทั้งหมดเลย
และนี่นะคะก็จะเป็นหนังสือแนะนำทั้งหมดของเรานะคะ อันนี้ก็คือของหมิงเองแล้วก็อันนี้ก็คือหนังสือที่เพื่อนม.4
เพื่อน บอกมา
ที่สอบเข้าแนะนำมา
ก็มาจะเปรียบเทียบ วิทย์คณิตกับแซมให้ฟัง เพราะว่ามีคนส่วนใหญ่สนใจทางวิทย์คณิตแล้วก็แซมเนี่ยมันก็คือจริงๆแล้วคือวิทย์คณิตแต่แค่มันจะอัปเกรดกว่าแซมเนี่ย่
ใช
มีที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือ ค่าเทอมที่แพงกว่า
ซึ่งค่าเทอมที่แพงกว่ามันก็จะแน่นอนอยู่แล้วที่จะมี option ขึ้นมาเพิ่ม
เพิ่ม ใช่
ใช่
ค่าเทอมที่แพงกว่าแล้วจะมีคาบที่เรียนมากกว่าอีก3คาบ
ใช่
แล้วก็จะมี ครูที่สอนเนี่ยพวกวิชาที่เป็นเพิ่มเติมอย่างเช่นฟิสิกส์เคมีชีวะคณิตเพิ่มอย่างเงี้ยก็จะเป็นครูที่มาจากมหาลัย
อืม
ใช่
ใช่ซึ่งห้องวิทย์คณิตก็จะเป็นครูปกติ
เป็นครูปกติประจำโรงเรียนเรา
ใช่
ส่วนแซมจะอีกอย่างหนึ่งก็คือมีค่าย แซมก็คือทุกคนจะได้ไปร่วมกิจกรรมแต่วิทย์คณิตหรือว่าห้องอื่นจะไม่ได้ไปแล้วก็ลิฟต์ก็มีค่ายเหมือนกัน
ใช่ลิฟต์ที่เราอยู่ก็มีค่ายเหมือนกันค่ายลิฟต์มันมากทุกคนรับประกันได้
สนุกมาก ใช่ถ้าเกิดใครแบบชอบอะไรพวกเนี้ยแบบการแสดง
ถ้าใครมาอยู่ลิฟต์ใช่
แนะนำลิฟต์ อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือเรื่องสังคมของลิฟต์ไม่ใช่วิชาสังคมนะหมายถึง
อ่า ทางสังคมของแซมกับ
สังคม กับวิทย์คณิต
วิทย์คณิตอ่า
มันก็จะแตกต่างกันนิดหน่อย
ใช่ค่ะเพราะว่าด้วยค่าเทอมที่มันแบบต่างกันน่ะเนาะเขาก็จะมีเอ่มสังคมที่ต่างกันนะคะ
แต่ก็ ต่อมานะคะก็
แต่มันก็ไม่ได้แย่มันก็ปกติ
ทุกอย่างปกติเด็กเด็กสาธิต
อืม
friendly ค่ะ
friendly น่ารัก
เรียนวิทย์คณิตเรียนยากไหมก็จะบอกว่า ยากอยู่ แต่ก็ไม่ได้ยากมาก แต่ด้วยความที่เราขึ้นมาม.4 ก็โควิดเลยเนาะ
ใช่เราก็เลยไม่ได้ไปโรงเรียนเราเศร้ามาก
เราก็ไม่ได้ไปโรงเรียนใช่ เขาแกล้งเรามาหลายรอบแล้วเลยก็ไม่เป็นไร
<laughs>
ก็อีกนิดนึงมีความหวังเล็ก
เขาไม่มีแล้วเขาหมดแล้วอะ
ๆ จริงเหรอ
จริงเขาแบบจะเปิดเมื่อไหร่ก็เปิดไปเถอะแต่ถ้าไม่เปิดก็
แล้วเขา
ไม่ต้องใจค่ะ
ใช่ ก็ส่งงานให้ครบ สอบผ่านก็พอแล้วสำหรับวิทย์คณิต ส่วนแซมก็ ในสังคมมันก็จะพาชักจูงกันไปทั้งห้องอะแหละ ก็คือจะช่วยช่วยกัน
อืม
ก็ช่วยช่วยกันเป็นปกติอยู่แล้ว
ใช่ เพื่อนๆแบบมีความไทยนิดรู้จักคำนี้ไหมไทยนิด ภาษาอังกฤษมันก็ว่าเราอยู่ด้วยกันใกล้ชิดสนิทกัน
อ๋อใช่
นั่นแหละ
แล้วก็ถ้าเกิดจริงๆแล้วอะถามว่า ไม่เรียนพิเศษเรียนรู้เรื่องไหมก็รู้เรื่องนะ อาจารย์เขาก็ถือว่าสอน เข้าใจในระดับหนึ่งเลย แต่ก็ถ้าเกิดไม่เข้าใจตรงไหนก็อาจจะต้องแบบศึกษาเพิ่มเติมเอาเอง
แต่ก็ถามอาจารย์ได้
ทำกันได้ เรื่องของเพื่อนของวิทย์คณิตกับแซมเนี่ยมันจะแตกต่างกันนิดนึงตรงที่ว่าวิทย์คณิตเนี่ยมันมีถึง4ห้อง
อืม
ก็เลยทำให้จำนวนเด็กใหม่กับเด็กเก่ามันจะปะปนกันไปทำให้
อ่าใช่
อาจจะได้เพื่อนใหม่มาเยอะหน่อยแบบเปอร์เซ็นต์อยู่แบบ50-50เลย เด็กใหม่กับเด็กเก่า
อ๋อเด็กใหม่เด็กใหม่เข้ามาเยอะมากโปรแกรมปกตินะคะไม่ว่าจะเป็นศิลป์คำนวณแล้วก็ศิลป์สังคมด้วยใช่
เยอะมาก แล้ว นวล ใช่ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นแซมเนี่ย เปอร์เซ็นต์เด็กใหม่กับเด็กเก่าจะอยู่ที่ประมาณ
โอ้โห
80-90เลย เด็กเก่าเยอะมาก
90 ต่อ 10เลยยังได้อะ
ใช่ เพราะว่า เขาจะพาจากม.ต้นมาม.ปลาย แค่นั้นเลย
ใช่ ค่ะเออขอเสริมตรงนี้นิดนึงบางคนนะบอกว่าไม่รู้ว่าจะเข้าลิฟต์หรือเข้าแซมดีตั้งแต่มต้นใช่ไหมจะบอกว่าเราทั้งสองคนอะอยู่ลิฟต์มาด้วยกันใช่ไหมแต่ว่าตอนเนี้ยเราก็เรียนโปรแกรมวิทย์คณิตทั้งคู่ ซึ่งอยากจะบอกทุกๆคนว่าถ้าเกิดว่าแบบคือมันสามารถข้ามได้หมดอะคือเพื่อนเราสองคนหลายคนเหมือนกันที่อยู่ลิฟต์มต้นมาก่อนแล้วก็ไปแซมตอนมปลาย ใช่
ใช่ หรือว่ามีจากที่แซมม.ต้นย้ายมาลิฟม.ปลายก็มี
ก็มี
ใช่
ใช่ค่ะมันย้ายได้
เรื่องการปรับตัวถือว่ายากไหม เพราะว่าโดยส่วนตัวเราแล้วอ่ะ เราไม่เก่งภาษาเลย
อ๋อเข้าลิฟต์อ่ะ
แต่เข้าลิฟต์เพราะว่า
อันนี้คืออะไร
มันเรียนง่าย สบาย
<laughs>
มันสบายมากตอนม.ต้นอ่ะ
ใครสายกิจกรรมเออ
กิจกรรมชิวๆอยากเข้าลิฟต์ก็ถือว่าตอบโจทย์
แล้วแบบเออ แล้วถ้าเกิดว่าพูดถึงพวกแบบลิฟต์อย่างนี้ใช่ไหมน่าจะมีผู้ปกครองหลายคนอยู่ที่แบบอยากให้ลูกมาเรียนโปรแกรมภาษาอ๋อลิฟต์เหมือน EP นะทุกคน EP ชนหญิงชนชายอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
ใช่ มันแค่คนละชื่อ ถ้าพูดถึงเรื่องทุนแลกเปลี่ยนหรือว่าโครงการแลกเปลี่ยนอย่างนี้นะคะ โครงการแลกเปลี่ยนอ่ะ มันก็มีอยู่ทั่วไปอยู่เยอะแล้วใช่ไหม มันแล้วแต่ว่าโรงเรียนหรือว่าคุณครูหรือโปรแกรมของทุกคนอ่ะ จะประชาสัมพันธ์ให้เยอะแค่ไหน จะผลักดันให้สอบได้เยอะแค่ไหน ซึ่งถามว่าโรงเรียนเรามีไหม มีค่ะ ก็จะมีประชาสัมพันธ์แลกเปลี่ยนพวกแบบโครงการนี้โครงการนี้หรือว่ามีแบบสมัครทุนไปจีนนะ สมัครทุนไปญี่ปุ่นไปเกาหลีอะไรอย่างเงี้ย มีอยู่แล้วค่ะ มีอยู่แล้ว แต่ว่าโรงเรียนเราก็จะมีพวกซัมเมอร์อย่างงี้ด้วยใช่ไหมเนเน่ก็ไปมา
ใช่มีนิดหน่อย
นิดหน่อย
นิดหน่อย
ใช่ ซึ่งซัมเมอร์ตรงเนี้ยก็จะมีแบบทุกปีอยู่แล้วว่าถ้าเกิดว่า คนไหนสนใจที่จะไปต่างประเทศอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็มันจริงๆมันก็หาจากที่อื่นได้นะ
แต่อยากจะแนะนำว่าถ้าเกิดใครอ่ะมี plan แล้วว่าอยากจะไปเรียนแบบเป็นแลกเปลี่ยนต่างประเทศตอนมปลายอะแนะนำว่าให้อยู่สายศิลป์ภาษา
อ่า
ลิฟไม่ก็ศิลป์ภาษาศิลป์สังคมอ่ะเพราะว่า
ใช่ใช่
ด้วยความที่เราต้องเก็บหน่วยกิตใช่ไหมคะแล้วถ้าเกิดเราไปต่างประเทศเนี่ยเราเก็บหน่วยกิตของด้านภาษามาเนาะเราไม่ได้เก็บของวิทย์คณิตสมมติว่าเราอะอยู่วิทย์คณิตแล้วเราไปแลกเปลี่ยนเนี่ยเราต้องกลับมาซ้ำ
อ่า อ่าใช่
แต่ถ้าเกิดเป็นอยู่ลิฟก็เราก็พาสได้เลย
มันคือการเทียบค่ะทุกคน ถ้าเกิดใครอยู่แซมก็อาจจะแบบมีขั้นตอนที่เยอะกว่าหน่อย
ใช่
หรืออาจจะไม่ได้ก็ไม่รู้
อืม ก็อาจจะต้องกลับมาซ้ำ
ทุกคน แล้วก็ มันเป็นช่วง extra นะคะ ช่วงนี้ เดี๋ยวหมิงจะพูดถึงสังคมที่ห้อง IEP ของเราแล้วกันนะคะ เผื่อว่าใครสงสัยใครอยากเรียน IEP นะคะ สังคมที่ IEP ให้คิดว่าเพราะว่ามันเป็น IEP มันเลยจะต้องแบบทุกคนเป็นคุณหนูอะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะแบบ อยู่ในหนังไปปะ ก็ไม่ได้แย่ เขาก็เป็นแบบเพื่อนปกติ เรียนที่ IEP นะคะ แล้วก็ทุกวิชาเป็นภาษาอังกฤษเนาะ เพราะว่า IEP ก็คือ International โรงเรียนแบบอินเตอร์แห่งหนึ่งก็เรียนเป็นภาษาอังกฤษ แต่ว่าค่าเฉลี่ยของครูกับอังกฤษกับครูไทยที่เนี่ยจะค่อนข้างแบบเหมือน 50-50 ยังไงไม่รู้อะ ครูไทยสอนเราก็เยอะอยู่นะ คือแบบสังเกต เขาสังเกตนะ
อืม
ครูอังกฤษอะจะสอนประถมค่อนข้างเยอะ ครูต่างชาติอะประถม อนุบาลอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพวกมัธยมอะจะแบบน้อยลงอะ
ไม่อาจจะเนื้อหาที่มันยากขึ้นมั้งทำให้ถ้าแบบอธิบายเป็นภาษาอังกฤษมันน่าจะแบบยากกว่าอย่างนี้เปล่า
ไม่ครูไทยก็อธิบายเป็นภาษาอังกฤษแล้วบางทีเขาก็งง
อ๋อ
ใช่ ซึ่งตอนเนี้ยถามว่าตอนนี้เลยนะ ไม่ได้จะพูดให้ร้ายโรงเรียนหรือว่าเข้าข้างตัวเอง แต่จะบอกว่ามันมีบางวิชาจริงๆที่เรียนไม่รู้เรื่อง แบบ มันแต่มันก็เป็นปัญหาของเด็กมัธยมหลายๆคน ซึ่งก็เดี๋ยวมันก็ผ่านไปได้ แต่ว่าณตอนนี้อะ เรารู้สึกว่าเราเรียนกับครูนี่ไม่รู้เรื่อง
เอาว่าไป
เลยว่าไปว่าไป ส่วนเพื่อนนะคะ เพื่อนก็จะมีปะปน ห้องเรามีฝรั่งคนหนึ่ง เขาไม่ได้บอกว่าฝรั่งต้องเท่านี้ครูคนไทยต้องเท่านี้ที่เป็นนักเรียนเหมือนแบบโรงเรียนอินเตอร์ในกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ย เออ อันนี้มันจะแบบเหมือนอินเตอร์เกรดรองลงมานิดนึง ก็เลยจะมีคนไทยที่ค่อนข้างเยอะนะคะ ถ้าเกิดใครแบบ เอ๊ะไม่ได้ชอบอังกฤษ หนูไม่ได้เก่งอังกฤษ แต่ว่าอยากเข้าได้ไหม จะเรียนรู้เรื่องไหมก็
ได้
เราว่าได้ เออ ให้เนเน่ไปเรียนเนเน่ก็ เดี๋ยวก็ปรับตัวได้ปะ แต่มันอาจจะแบบติดปัญหาอาทิตย์แรกอะไรประมาณเนี้ยนะ เออ ด้วยความที่แบบเราไปคนเดียว ไม่รู้จักใคร อะไรอย่างงี้ก็อาจจะแบบต้อง make friend หรือว่าก็อาจจะแบบพูดต้องเปิดไมค์พูดคุยกับครูอะเพราะไม่อย่างนั้นเรียนอินเตอร์ออนไลน์ไปก็เท่านั้นนะคะ
เอาละค่ะ อันนี้ก็คือจะแบบเป็นส่วนย่อยๆของเรียนสาธิตนะคะ ว่าเรามีเทคนิคหรือว่าเรามีประสบการณ์ในโรงเรียนสาธิตเป็นยังไงบ้าง ถ้าเกิดใครสนใจสาธิตนะคะ ก็เข้ามาสมัครสอบได้เลยค่ะ ก็โรงเรียนสาธิตก็ติดทะเล
โรงเรียนติดทะเล
สวยดี
แต่เขาไม่เคยเดินไปทะเลเลย
เดินนิดเดียวนะจริงๆแล้วอะ
สมัครสอบนะคะ ก็น่าจะช่วงนี้แล้วแหละนะ เออ จากเห็นประกาศของโรงเรียนนะคะ ก็จะช่วงพฤศจิหรือว่าธันวานี้ก็น่าจะมีใกล้ๆสมัครสอบแล้ว ถ้าเกิดใครไปสมัครสอบก็ขอให้ทุกคนสู้ๆโชคดี
แล้วถ้าเกิดใครนะคะที่ดูคลิปของเราแล้วแล้วสอบติดสาธิตก็อย่าลืมมาทักทายกันบ้างนะ
<laughs>
แต่อย่าทักเยอะนะเขิน
ปิดละ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย อุ้ยมันขยับไปไม่ได้เดี๋ยวตัดเอา
พูดถึงเรื่อง
อันนี้เล่าเลยเลยใช่ปะ
เดี๋ยว เธออย่าพัดไปลิฟต์เยอะดิ ฮะ
ปรับตัวหมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
เออ
โรงเรียนอยู่หลังทะเล หรืออยู่หน้าทะเล
น่ะ
อันนี้โรงเรียนดิ
ก็เดินเดินไปแล้วก็เจอหาดเลย
เออเดินเดินไปก็เจอทหาดแล้ว รายล้อมด้วยคาเฟ่หรือร้านหมูกระทะของกินก็เยอะแยะเออ
แล้วก็แพลงก์ตอนบูม